อันปู่เฮ็ดอันเลขเล่าให้ FC เนี่ยค่ะสิเอาให้ FC มื้ออื่นนี่แหม
แต่ก็สิมักอยู่ว่าเว้ย
ค่ะ
FC มันยังมักบ่ครับปูมักมักเลยก็ได้
ตำลาวฝาก FC เนี่ย
มันได้หลาย
อันอันมือก้อนอันเฮ็ดเข่าตัวใดค่ะงวดบางหัน
เขาสองหา
ปาด
เพราะว่าสิมาบอกซุมอัน
สร้างบ่ครับ
สร้างเขากับเขาบ่ได้มาเนาะนอนอยู่โรงพยาบาล
โอ้สร้างบ่สำบาย
ปู
ว่าสิบอกสร้างบ่ได้บอกซ้ำ
ปูนอนอยู่โรงพยาบาลสร้างเลยอยู่นี่แหละแล้วปูอยู่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลได้บ่ได้บอกซองหาเลยบ่ครับ
อืม
สร้างมาถามปูอยู่เรื่อยๆบ่ครับ
บ่แม่นมัน เขาบ่ถามข้อยเดะ
ครับ
มันจึงข้อยเขียนให้เขา
ครับ
เขาบ่กล้า
อ๋อ เขียนให้ว่าโอ้
ครับ
สองห้าบ่เฮ้ยสองห้าบ่มันออก
ค่ะ แม่นค่ะ
สองห้าบนเนาะ
แม่นค่ะ
สองห้าบวกหกศูนย์ข้อยก็มาสิหัว ก็ยังอยากให้คนถือ
สาธุอาโปรดภาย FC ค่ะ FC ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพื่อได้ร่วมสร้างโบสถ์กับ เอ่อ หลวง หลวงปู่ด้วงบ่ค่ะ
อืม
ปู่ด้วงเนาะ เขียนนี่อันเขียนตัวไม้ไว้นี่ตำรานะเขียนหลวงปู่ด้วงเนาะใครเข้ามาก็รอนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ เจ๊ตังก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะขอเป็นตำลาวนะคะ ใครไม่ได้ดูก็เดี๋ยวกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะคะ FC
ไปตำลาวกับปู
ปูด้วง
น้ำกันนะครับ ปูด้วงนะครับ ในวันพุธที่ 14 นะครับ
งวดว่างหันเขาหาสองสองหาเนาะค่ะปู
14 พฤษภาคม 2568 นะครับเมื่อวันจันทร์ปูมาให้สองหานะครับ เพราะว่ามาตามปูครั้งแรกนะครับตำลาว
ครั้งแรกได้นี่ <laughs> ได้ถามปู่จักเทือเลขเล่าพี่น้อง
ข้อยก็ลักเฮ็ดเล่นอยู่
ค่ะ
มันก็เข้าเดะล่ะ
ปู่ว่ารักเฮ็ดเด่นอยู่เขาอีหลี
อืมเสียดายอืม
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ FC
โอ้โฮสามสองห่าลางวดมันก็เข้าเดะห่าลางมื้อแต่ว่าบ่มีผู้บอกอันนี้
แปดแปดหาเขาบ่
เข้า
แปดหากะเขาสองหากะเขา
อือ
โอ
มั้นมัน
สาธุทุกคนจะได้มาตาม
มันสิบ่ได้หลายตัว มันสิเป็นสี่ตัว
ครับ
โอ้ได้สี่คู่
ครับ
อือรวมรวมทั้งบนทั้งล่างสิเป็นแปดตัว
สี่หาง โอ
ครับ
้
บ่หลายปู
อืม
ก็บ่เป็นหยังให้เขาเจ้าพิจารณาเอาคันไผว่าหลายก็จกเอา
จะไปจกคันเห็นแล้วคันเห็นแล้วเอาโลดเอามันเบิดโลด
เอาเบิดโลดเนาะ อย่าไปจกแม่นบ่
อืมมันเสียใจจ้ะ
ค่ะ ซื้อหน่อยก็บ่ว่า แต่ว่าอย่าจก ค่ะ
ก็นอนอยู่โรงบาลก็บ่เฮ็ดอิหยัง
ค่ะ
เขียนแต่เลข
อืม
พยาบาลมาถามมาปู
คลายเครียดเนาะค่ะ คลายเครียดเขียนไปมันก็ม่วนๆเนาะค่ะเนาะ
เออ นี่นะให้นะ อันงวดก่อนน่ะ
ตัวใดค่ะ
บ่อันสิเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อน
อ๋อ
นี่นะนี่นะงวดก่อนน่ะหนู
อืม
นี่นะ
โอ้ ค่ะ
สิว่าจั่งใดซะ
ปาดเข้าอีหลีตัวนี้
เอ้าว่าแม่นอีหลี
วันจันทร์ที่ผ่านมาบอกปู
ค่ะ
เออ
เอามื้อ
วันนี้ก็งวด
เขาสองห้า
นี้ค่ะ
นี้เหินนี่นะนี่นะ
มื้อนี้บ่ค่ะนี่
นี่นะงวดนี้
อืมครับ
อ๋อ งวดนี้
แปดชุดบอกปู
มันมันสิเป็นแปดคู่
อ่ะเดี๋ยวให้
ครับ
FC ดูก่อนนะคะ
เอาเทิงบนเทิงล่าง
อ่ะ FC เบิ่งเด้อสำหรับงวดนี้นะคะ นี่แหละ ต้นฉบับนะคะ เดี๋ยวจะให้ ลอกเลยบุญธรรมเห็นบ่แปดห้าสี่ห้าหกห้าเก้าสองห้าสองห้าสองมาอีกบ่ค่ะปู
แปดห้า
หึ
ห้าสองมาอีกแล้วเนาะ
จักแล้วห้ามเป็นตัวจับเนาะมันบอกว่าได้ได้เขาถึงผู้หมุนเนาะ
ค่ะ
ห้องน้ำที่พี่ได้ลูก
หนึ่งสองแล้วก็เจ็ดสอง
สวยสวยห้องน้ำ
ค่ะ ห้องน้ำก็สวยคือเก้าบอกค่ะ
อืม
ห้องคุณก็สวยสวยห้องพี่ก็สวยอีกแล้ว
จะให้
เพิ่น
สองห้านะครับ
เพิ่นว่าเขามาจากงวดละสองสองงวดเนาะ
สองงวดติดครับเมื่อวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับ
แปดห้า ค่ะ
นะถ้าเด็กกู้เข้านะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้นะครับเพื่อ FC นะครับ สายบุญนะครับ จากร่วมทำบุญนะครับ ก็จะจะได้ร่วมทำบุญน้ำกันนะครับ มาสร้างอุโบสถนะครับอ่ะสาธุเอาด้วยครับเด้อปูปูดวงเมื่อให้ครั้งแรกนะครับ
ตัวใดแน่
แปดห้าสี่ห้า
เบิ่งบุญธรรมเขียนตัวใด
ศูนย์ห้าหกห้าเก้าสองห้าสองหนึ่งสองและเจ็ดสองนะครับ
อันนี้จะเป็นตำลาวนะคะ FC
อ่ะเดี๋ยวแต่แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะตำลาวของปู่ด้วงนะคะ ให้มาแค่แปดหางเท่านั้นนะคะ
ปูมักตัวใดที่สุด
ให้วงกลมตัวใดค่ะ
ไหน
ให้วงกลมตัวใดปู
นี่ครับ ไม่แปดสุด
ตำลาวติ
ครับ
บ่วงมันหลังอะ
บ่ต้องวงเอาหมด
ฮะ
อืมเห็นมันโลด
ครับเสียดายเนาะปูเนาะ
โอ้
สิได้
ครับ
เฮาก็เฮาก็บ่แม่นผู้เก่งเนาะ
ปูว่าเสียดาย
ครับ
จักว่าสิหันมาทางไหน
ว่าแบบตัวมากสุดใจมีป่ะคะตัวที่ชอบสุดใจไหมมันต้องมีเด้ค่ะ
ก็มีอยู่
ตัวนักไหมเอาท่อกันหมดอยู่แต่ว่าอยากได้ตัวที่หนักที่สุดนะ ตัวนักค่ะจะได้วง
ก็ให้ FC เพิ่นพิจารณาเอานะครับ
เออพิจารณาเอา
ครับเพราะว่าปูเพิ่นเฮ็ดมาได้แบบนี้นะครับ
ปูว่า ท่อกันหมดบ่
แปดชุดเนาะปูเนาะเออก็จะมีแปดห้านะครับสี่ห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้าสองห้าสองหนึ่งสองและเจ็ดห้านะครับนะครับ
ใช่
ปูเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับ นอกนั้นปูเพิ่นก็บ่เล่าให้ฟังเพิ่นเล่าให้ฟังแค่สองงวด เอางวดนี้ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำบุญด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ สาธุด้วยครับ เด้อแต่ปูเพิ่นให้ตัดทิ้งจักโตนะครับ ให้เอาทั้งหมดปูว่าปูเฮ็ดมาแบบนี้นะครับ ตัดตัวใดถิ่มบ่ได้นะครับ
เสียดายปูว่าท่อกันเบิดประสันพี่น้อง เพราะว่าคันเอาบ่เบิดนี่ย่านมันออกตัวที่เฮาบ่เอาเด้บาดนี้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาเบิด ตัวเลขก็จะมีแค่แปดคู่เท่านั้นแปดห้าสี่ห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้าสองห้าสองหนึ่งสองและเจ็ดห้าอย่าลืมไปกลับนะคะ อันนี้จะเป็นวันพุธที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะ FC ตำราวของปู่ด้วงนะคะ
ปูส่วนมากกันไปเด้อครับเด้อให้ไปกลับนะครับกระจับเอานะครับ ถูกใจนะครับ FC ท่านใดถูกใจชุดไหนนะครับ ให้ไปกลับด้วยนะครับ เพราะว่ากันพลาดนะครับ
ได้สิขวมได้สิขวมน้ำโขงไปซื่อๆได้กลับคืนมา
ปูว่าที่ขามน้ำโค้งไปฟรีได้
อย่าค่ะ ตามไป
กลับคืนมาได้บ้านเมืองเฮาเด้
กลับขึ้นมาแล้วอย่าขามไปซื่อๆบอกปู
เออ
นะคะตำลาวนะคะ FC ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ โอ้ฝนตกแหละเขาแท้ๆละปูฝนตกแล้ว
อืม
สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้คือหลวงพี่เอามาให้
แม่นะครับแม่เนี่ยครับ
น้องพี่คนเอามาให้
น้องพี่เป็นเอามาให้ครับ
ค่ะ FC นะคะ ก็ฝาก FC ไว้นะคะย้ำเป็นตัวเลขแนวทางเพิ่มเติมนะคะ ของหลวงปู่ ปู่ด้วงนะคะ เมื่อกี้นะคะ แอดคุณทำเขียนเขียนผิดนะคะ เป็นเจ็ดห้าก็เลยเพิ่มเติมมานะคะเจ็ดห้านี่เป็นเลขเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าของหลวงปู่นี่จะเป็นเจ็ดสองนะคะ FC เนาะอ่ะเป็นตำราวนะคะตำราววันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ